สวัสดีครับ อยู่กับผมเพจอิหยังวะ @มินคนบ้านโนนนะครับเนาะ เช้ามื้อนี้วันที่ 24 เมษายน 68 นะครับนะเวลา7โมงเช้า อากาศบ้านโนนร้อนแต่เช้านะครับร้อนแฮงนะครับนะจังใดก็ รักษาสุขภาพกันจักหน่อยนะครับเด้อเอามีทางไหนฮ้อนคือจังบ้านโนนนะครับนะบ้านโนนอากาศร้อนแต่เช้านะครับเด้อพี่น้อง สำหรับเขาช่องตะโกครับบ่มีอุบัติเหตุนะครับเนาะการจราจรเคลื่อนตัวได้ดีครับ ขับรถขับราถึงเขาช่องตะโกก็เดินทางปลอดภัยสุขทุกคนนะครับเด้อระมัดระวังกันจักหน่อย เขาช่องตะโกมีความยาวแค่3กิโลเมตรนะครับนะค่อยๆขึ้นค่อยๆลงครับมีทั้งหมด7โค้งด้วยกันนะครับนะโค้งที่6เนี่ย ก่อนลงเขา นะครับเนาะ ก่อนจะลงเขาถึงศาลตายายเป็นโค้งอันตรายที่สุดนะครับนะอุบัติเหตุเกิดบ่อยนี่ก็ระมัดระวังกันจักหน่อยนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พี่นี่ครับผมก็อยู่ทางหลวงหมายเลข348อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเนาะเช้าๆ7โมงของวันที่ 24 เมษายนจังไดก็เจอกันไหมครับสวัสดีครับ